ทุกค่ำคืนวันศุกร์นะครับเรามีนัดกันที่สนามบ้านใหม่ลำปางนัดวันที่หกมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคู่ชนของเรานะครับมีทั้งหมดดังนี้นะครับคู่เอกนำรายการเป็นการระหว่างมังกรหยกไก่เก่งจากเมืองแพร่พบกับเพชรสุวรรณไก่เก่งจากกำแพงเพชรกำหนดการแข่งขันทั้งหมดหกยกสินสอด สองจุดสอง ล้านคู่นี้ต้องบอกเลยนะครับตรงคู่ตรงซุ้มและตรงเวลาอย่างแน่นอนห้ามพลาดชมเด็ดขาดรองคู่เอกเป็นการระหว่างโจลำปางไก่เก่งจากเมืองลำปางพบกับออกัสตาพาวไก่เก่งจากเชียงใหม่กำหนดการแข่งขันหกยกสินสอด หกจุดหก แสนวังค้างคาวไก่เก่งจากเมืองพะเยาพบกับสายบันเทิงไก่เก่งจากเมืองแพร่หกยก สองจุดสอง แสนชนะจนเก้าเก้าไก่เก่งจากเมืองแพร่พบกับชอสันทรายไก่เก่งจากเชียงใหม่หกยกสินสอด สองจุดสอง แสนฟ้าสั่งเถินไก่เก่งจากเมืองลำปางพบกับเสือป่าม่วงไก่เก่งจากเมืองลำปางหกยก หนึ่งจุดหนึ่ง แสนเพชรไพศาลไก่เก่งจากเมืองลำปางพบกับเพชรสลันไก่เก่งจากเชียงใหม่หกยก หนึ่งจุดหนึ่ง แสนสอสุพิทยาไก่เก่งจากเมืองลำปางพบกับเบิร์ดพิษณุโลกหกยก หกจุดหก หมื่นชายปรารถนาไก่เก่งจากเชียงใหม่พบกับสายบันเทิงไก่เก่งจากเมืองแพร่หกยก หกจุดหก หมื่นและคู่สุดท้ายประจำรายการไลฟ์ของเรานะครับพยัคฆ์ดาวเงินไก่เก่งจากเมืองลำปางพบกับเบิร์ดพิษณุโลกหกยกนะครับ สี่จุดสี่ หมื่นนะครับสายเหนือไม่ควรพลาดเด็ดขาดนะครับรักใครชอบใครสามารถเชียร์ได้เลยข่าวสารไก่ชนคลิปย้อนหลังไลฟ์สดทั่วประเทศไทยทางเข้าที่เดิมใต้รูปโปรไฟล์และเจอกับผมในกลุ่มได้เลยครับสวัสดีครับ